Give it to me like.
วัสดุอุปกรณ์มีดังนี้
I love you.
วิธีดำเนินการทดลอง 1. ตัดกระดาษแล้วพับตามแบบ จากนั้นติดมุมกระดาษทั้ง 4 มุมให้อยู่ด้วยกันด้วยกระดาษกาว กระดาษกว้าง 12 เซนติเมตร ยาว 12 เซนติเมตรนะคะ จากนั้นนำคัตเตอร์มาตัดตามเส้น 2. นำเข็มหมุดผ่านบริเวณศูนย์กลางของกังหันและกลัดปลายเข็มหมุดไปที่บริเวณปลายหลอดพลาสติก 3. นำหลอดพลาสติกที่มีขนาดใหญ่กว่านำมาใส่หลอดที่เล็กกว่า 4. เตรียมเส้นด้ายความยาว 60 เซนติเมตรไปผูกกับคลิปหนีบกระดาษและนำไปผูกกับหลอดพลาสติก 5. ให้นำเข็มหมุดอีกอันเสียบไว้ที่แกนกังหัน เพื่อป้องกันไม่ให้แกนกังหันหลุดออกจากหลอดพลาสติกที่หมุนด้วยลมแรง 6. เตรียมแก้วจำนวน1ใบให้คว่ำแก้วน้ำลง ติดชุดกังหันที่ประดิษฐ์เสร็จแล้ว และยึดด้วยกระดาษกาวให้แน่น 7. นำไดร์เป่าผมมาเป่ากังหัน และสังเกตการหมุนของกังหัน
โอเคได้
8. คลายเส้นด้ายที่พันรอบแกนกังหันออกก่อนทุกครั้ง 9. จดบันทึกระยะเวลาของการหมุน ทดสอบที่ระยะห่าง 15 เซนติเมตรและ 30 เซนติเมตร บันทึกผล
ความเร็วของกังหันเท่ากับจำนวนรอบหารด้วยเวลาหน่วยเป็นวินาทีค่ะ
ทดสอบแรงลมด้วยไดร์เบอร์ 1 และเบอร์ 2 พร้อมบันทึกผล ผลการทดลอง ทดลองใช้ระยะห่างที่แตกต่างกันพบว่า ระยะห่างจากกังหันลม 15 เซนติเมตร เวลาเฉลี่ย 8 วินาที ระยะห่างจากกังหันลม 30 เซนติเมตร เวลาเฉลี่ย 11.33 วินาที ทดลองแรงลมของไดร์ต่างกันพบว่า เบอร์ 1 เวลาเฉลี่ย 6.16 วินาที เบอร์ 2 3.13 วินาที สรุปผลการทดลอง 1. พลังงานลมเกิดจากอากาศเคลื่อนที่ทำให้เกิดพลังงานจลน์ ทำให้กังหันลมหมุนได้และสามารถนำไปผลิตไฟฟ้าได้ 2. ระยะห่างต่างกัน ระยะห่างมากจะใช้เวลามากกว่า 3. แรงลมมากกว่าจะใช้เวลาน้อยกว่า 4. จากการทดลองสรุปได้ว่า ระยะห่างและแรงลมมีผลต่อความเร็วลม ซึ่งความเร็วลมมีผลต่อการทำงานของกังหันลมเพื่อผลิตไฟฟ้า